สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคน จ้ะยินดีรับใช้ทุกคนครับเสียงไก่ขันนะฮะวันนี้หลายคนคงประหลาดใจเนาะว่าทำไมลงคลิปแต่หัววันเลยนะฮะ คือจริงๆอ่ะคลิปเมื่อวานนะฮะผมได้ทำลงไปแล้วนะครับแต่ว่ามันเกิด เหมือนกับติดขัดด้านเทคนิคนะครับเอาไปง่ายๆคือมันติดเหลืองนะฮะก็เลยต้องลบคลิปออกนะครับแล้วก็ไปดูหลังม่านแก้ไขอะไรตอนนี้ก็กลับมาในสภาวะปกติแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำคลิปวิดีโอในหัวข้อที่มีเพื่อนๆขอกันมานะครับผมเคยโพสต์ถามไปในชุมชนนะครับว่าให้เพื่อนๆลองเสนอหัวข้อมาหน่อยว่าจะให้ทำเกี่ยวกับหัวข้ออะไรนะครับนะแล้วคอมเมนต์เราเกือบ 90% เลยคอมเมนต์ เกี่ยวกับให้ขอเรื่องของ คนเก่านะฮะหรือคนที่ no contact นะอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหัวข้อนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคือ หัวข้อแต่ละคนอ่ะขอมาคล้ายๆกันนะครับผมก็เลยขออนุญาตมัดรวมนะครับเอามาจบไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับนะแล้วก็จะมีบางคอมเมนต์นะที่อาจจะสามารถทำแยกออกไปได้นะก็อ่ะเดี๋ยวเราทำหัวข้อที่มีคนขอมากที่สุดก่อนกันแล้วกันลงในตอนกลางวันนะเดี๋ยวตอนกลางคืนเราไปเจอกันในหัวข้อ Pick a Card กันนะฮะซึ่งผมจะลงทุกวันพุธหรือพฤหัสนะครับ อ่ะเนื่องจากว่าเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะไม่รู้ว่าซีเรียสไหมผมก็เลยขออนุญาตใช้สำรับนี้นะครับบวกกับสำรับนี้ สำรับนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะ งั้นเดี๋ยวเรามาใช้สำรับนี้นะครับเล่าเรื่องราวเอาก็แล้วกันนะครับว่าเรื่องราวของ เกี่ยวกับพลังงานของคนเก่าหรือคนที่ no contact กันไปแล้วเนี่ยนะครับผมเป็นยังไงบ้างเป็นการทำนายโดยรวมนะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะครับ ก็น้อมรับแต่พลังงานที่ดีนะครับขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์แชร์ Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะอ่ะมาดูกันครับว่าวันนี้ไพ่อยากจะทำนายอะไรเกี่ยวกับคนเก่าหรือคนที่คุณ no contact กันไปแล้วนะครับผมมัดรวมเลยนะมัดรวมหมดเลยนะครับเพราะว่าดูจากในชุมชนเนี่ยขอหัวข้อเนี้ยมาหลายๆหลายๆคนเลยผมก็มัดรวมเป็นคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อครั้งนี้หน่อยครับใบแรกขึ้น The Hermit นะ มันมืดไปหน่อยไหมเนี่ยเพื่อนๆมันมืดไปหน่อยไหม ต้องเปิดไฟเพิ่มต้องเปิดไฟเพิ่มไหมเนี่ย มันมืดนะเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่หนึ่งเพื่อนๆนะขออนุญาตนะ อ่ะโอเคน่าจะสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับดูไปสบายๆตานะใบแรกขึ้น The Hermit นะพลังงานของความเหงา นะการอยู่สันโดษอยู่คนเดียวความคิดถึงนะแต่ The Hermit นี่น่าจะหมายถึงความเหงามากกว่าความเหงาความสันโดษอยู่คนเดียวนี่ไง6ถ้วยนะครับพลังงานคนเก่าชัดเจน ดูซิไพ่อยากจะเล่าอะไรอีก นะครับขอสัก5ใบ The World และ3เหรียญโอเค อันนี้นะครับพลังงานเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับตัวเพื่อนๆนะครับที่ ตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้หรือดึงดูดคลิปนี้เข้ามานะฮะหรือรวมถึงคนที่ขอด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่ขอหัวข้อมานะครับ พลังงาน5ใบตรงนี้นะครับเป็นการบอกเล่าที่ชัดเจนมาก The Hermit นะคุณสงสัยนะครับว่าตลอดเวลาที่ตัวคุณเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยได้อยู่เพียงลำพังแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ขอหัวข้อนี้มานะฮะรวมถึงคนที่ดึงดูดคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นโสดกันนะครับน่าจะเป็นโสดอยู่แหละตอนนี้นะ อยู่คนเดียวมาสักพักนึงแล้วนะแต่ความหมายของ The Hermit เนี่ยมันจะเป็นแบบความแบบตัวคนเดียวประมาณแบบเหงาๆแบบอ้างว้างหน่อยอะไรแบบเนี้ยและตัวคุณสงสัยนะครับว่า6ถ้วยครับพลังงานของคนเก่าคนที่ No contact เนี่ยปัจจุบันเนี้ย5ไม้เท้า ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือจะพูดได้ไหมวะ5ไม้เท้าอ่ะคือ ชีวิตเขาวุ่นวายดีไหม <laughs> ชีวิตเขาวุ่นวายดีไหม ยุ่งหรือเปล่านะครับเจออะไรบ้างนะหลังจากที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วหลังจากที่เลิกกันไปเนี่ยคนเก่าๆคนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างบางคนก็หวังดีนะ The World นะ ไปได้ไกลถึงไหนแล้ว นะชีวิตวุ่นวายบ้างดีไหมยุ่งมากไหมหลังจากที่ไม่มีคุณแล้ว นะฮะ ยังคิดถึงคุณบ้างไหมมี3เหรียญด้วยยังคิดถึงคุณบ้างไหมยังคอยส่องคุณยังคอยติดตามเรื่องราวของคุณอยู่บ้างหรือเปล่านะอันนี้คือเหมารวมหมดเลย5ใบนี้บอกทุกอย่างนะครับซึ่งผมว่าน่าจะตรงใจกับเพื่อนๆพี่ๆที่ขอมานะฮะ ปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงบ้าง นะครับพลังงานยุ่งวุ่นวายดีไหมเติบโตได้แค่ไหนแล้วคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะหลักๆเนี่ยจะมีอยู่3อย่างนะครับนะอันนี้เป็นพลังงานของเพื่อนๆที่ดึงดูดคลิปนี้นะฮะว่ามีความปรารถนาตรงนี้ ตรงหรือเปล่าจ๊ะถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงปิดคลิปยังทันนะโอเคไหมครับผม อ่ะโอเคงั้นเราจะให้ไพ่เล่าเลยแล้วกันนะครับขอดูพลังงานของคนคนนั้นและสถานะปัจจุบันของคนคนนี้หน่อยตอนตั้งชื่อคลิปเนี่ยผมไม่รู้นะว่าจะตั้งแบบไหนนะฮะคลิปเมื่อวานที่ลบไปเนี่ยก็จะตั้งคล้ายๆกันแบบนี้นี่แหละ นะครับอ่ะ ขอดูพลังงานของคนเก่าๆหน่อยนะครับ ว่าคนคนนี้เขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับ Strength เกิดราศีสิงห์ เหรอ King of Wands Nine of Swords ดูลักษณะพลังงานของคนคนนี้หน่อยครับ10เหรียญ The Tower พลังงานของคนคนนี้ครับคนเก่าหรือคน No Contact นะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องครับนะ มีธาตุไฟมาอันดับหนึ่งเลยครับคือเมษสิงห์ธนูนะฮะลองลงมาก็จะมีในส่วนของธาตุลมและก็ธาตุดินนะครับ อุปนิสัย Strength King of Wands คนคนนี้เป็นคนที่มี เป็นคนที่มีอุปนิสัยที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะฮะเข้มงวดเป็นคนสตรองคนนึงเลยแหละนะขยันทำงาน นะ เป็นคนขยันทำงานเป็นคนที่มีคล้ายๆกับใจใหญ่ด้วยนิดนึงนะขยันทำงานใจใหญ่มีความเป็นใจนักเลงพอสมควรนะ Nine of Swords มาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ เขาเหมือนเขามีปมในชีวิตนะเขามีปมในชีวิตหรือในรูปแบบความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องให้ไพ่เล่าไปเรื่อยๆนะครับ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ็บปวดในชีวิตบ่อยนะครับแต่เขาก็สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะฮะ และเป็นคนที่ไม่ได้กลัวต่อการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นคนที่จิตใจแข็งแกร่งเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ดูไปก็น่าจะเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยนะแล้วทำไมคุณกับเขาถึงเลิกกันล่ะไหนไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม นี่ครับ5ถ้วยครับการจากลา มีการบอกเลิกกันแน่ๆแหละนะครับมีการบอกเลิกกันมีอะไรกันแล้วทำไมถึงต้องบอกเลิกกันล่ะ ไหนเกิดอะไรขึ้น5เหรียญ อัศวินถือถ้วย The Star จ้า Chariot พอเกียบ เข้ามา จ้าเดี๋ยวค่อยอุดหนุนนะจ้าขับผ่านไปก่อนนะ จ้าเข้าเกียบนะฮะโอเคเดี๋ยวค่อยอุดหนุนนะ ก็ถ่ายคลิปหน้าบ้านมันก็อย่างนี้แหละ <laughs> ได้สิ่งทุกอย่างเลย ผมถามไปว่าคุณกับเขาเลิกกันเพราะอะไรครับมันขึ้น5เหรียญครับคือทัศนคติที่ไม่ตรงกัน mindset การใช้ชีวิตการ ดำเนินชีวิตทั้งรูปแบบของความคิดรวมถึงการกระทำการใช้จ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ท้ายไม่ค่อยตรงกันนะครับนะ2 Knight of Chalice ครับโอ้ย Knight of Chalice อัศวินถือถ้วย1ทัศนคติไม่ตรงกัน2เรื่องการถนอมน้ำใจ ทั้งคู่เลยนะผมเห็นทั้งคู่ไม่ใช่แค่ เขาคนเดียวหรือคุณฝ่ายเดียวเรื่องการถนอมน้ำใจ อยู่ในจุดที่ ไม่อย่าโกรธกันนะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นะฮะ The Star กับ Chariot The Star กับ Chariot The Star เนี่ยถ้าเป็นความหมายตรงนี้ปกติเป็นความหมายที่ดีแต่พอมาในลักษณะคำตอบแบบนี้ว่าทำไมถึงต้องเลิกกัน คือ เหมือนกับ1แหละ mindset ไม่ตรงกันอย่างที่บอก2เรื่องการถนอมน้ำใจ นะฮะที่ไม่ค่อยจะมีให้กันเท่าไหร่นะคำพูดคำจาการกระทำบางอย่างมันอาจจะเผลอไปยั่วน้ำโหให้กันได้บ้าง3 The Star น่าจะเป็นในส่วนของ รูปลักษณ์ครับรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป นะฮะรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปรูปร่างภายนอกอะไรแบบนี้ที่มันเปลี่ยนไป4 The Chariot ครับความห่างไกล ความห่างไกลกันหรือความหมางเมินกันก็ได้ครับมันเป็นได้ทุกแบบความห่างไกลก็คือแบบคุณทั้งคู่อาจจะอยู่กันคนละจังหวัดคุยกันผ่านโซเชียลอะไรแบบนี้หรือทำงานอยู่ต่างจังหวัดนานๆทีเจอกันหรือไม่ก็อาจจะเป็นการปฏิบัติตัวต่อกันที่มันหมางเมินมันห่างกันไปมันจางอะไรแบบนี้มันเลยทำให้เหมือนกับ เลิกรากันไปไหนมีสาเหตุอื่นอีกไหมมีแค่นี้จริงๆหรอ เพราะผมมองว่ามันน่าจะปรับจูนกันได้หรืออาจจะเป็นเพราะมันสะสมหรือเปล่าเพื่อนๆถามเพื่อนๆกลับไปมันสะสมใช่ไหมมันเลยถึงจุดที่ฟิวขาด Temperance 8นั่นไงอุ้ยโทษ โอ้โหทั้ง8ทั้ง7เลยเหรอโอ้โห หน้าตีอะ <laughs> ไม้เรียวในมือสั่นเลยนะเนี่ยไม้แขวนเสื้อสั่นเลยถามว่าทำไมเหรอ ผมเชื่อนะถ้าเกิดคลิปเมื่อคืนมันไม่มีปัญหา ความหมายของมันก็น่าจะไม่ต่างจากนี้เท่าไหร่หรอก คือ Temperance น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เปลี่ยนไปหรือมันเกิดเปลี่ยนไปทั้งสองฝ่าย นะครับมันมีการกระทำมีความคิดนะที่อย่างที่บอกหนึ่งทัศนคติมันเริ่มไม่ตรงกันสองเริ่มไม่รักษาน้ำใจกันเริ่มมองความรู้สึกของกันและกันหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นของตาย นะฮะ รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปก็ส่วนหนึ่งด้วยนะฮะเอาก็ต้องยอมรับนะก็พูดกันแบบโลกไม่สวยนะก็คือรูปลักษณ์มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนมันเกิดแบบ มันก็จวดมันก็ทำให้จืดจางได้เฮ้ยผมไม่ได้บูลลี่นะแต่เท่าที่ผมเห็นน่ะในความเป็นจริงอ่ะมันเป็นอย่างนั้นนะฮะบวกกับ การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น ฉับพลันทั้งในเรื่องของความรู้สึกเอ่ยด้วยอะไรต่างๆที่ผมพูดมานานาเอ่ยนะครับแล้ว8ดาบสำคัญมากครับไม่ยอมคุยกันนี่แหละหรือมีอะไรเก็บเอาไว้ มีความลับซ่อนในใจ มีอะไรในใจแล้วไม่พูดออกมา และมันนี่ครับ7ดาบครับเก็บสะสมเอาไว้จนในที่สุด5ดาบ ตูม ระเบิด จนในที่สุด7ดาบ7ไม้เท้าครับ ทางใครทางมัน เป็นอย่างนี้หรือเปล่า เป็นอย่างนี้หรือเปล่า นะครับเพื่อนๆที่ขอเรื่องคนเก่าเรื่องอะไรมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าทำไม่ตรงปิดยังทันนะ และด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้แหละครับมันเลยทำให้คุณทั้งคู่ต้องเลิกกัน มีอะไรแล้วไม่ยอมบอก มีอะไรแล้ว จับได้ทีหลัง นับนะนับว่าเป็นตรงนี้ผม8ดาบเป็นได้ทั้งหมด8ดาบมันเป็นไพ่เกี่ยวกับความลับแบบเพื่อนๆความลับต่อที่7ดาบ7ดาบก็คืออะไรที่ซุกซ่อนเอาไว้ในใจ ก็อาจจะเป็นเรื่องดังกล่าวตรงนี้ก็ได้ครับการเปลี่ยนแปลงไปความหมางเมินความไม่สม่ำเสมอความห่างเหินนะรสชาติที่แบบไม่ได้หมั่นเติมไม่ได้หมั่นอะไรกันนะบวกกับบางทีสังคมยุคนี้คนเราทำงานหนักด้วยมันก็ไม่มีเวลามาใส่ใจกันนะอะไรก็ไม่เหมือนเดิมเซ็กก็ไม่เหมือนเดิมนะความหวานความใส่ใจอะไรก็ไม่ได้เหมือนเดิมอีกมันเปลี่ยนไปนะและบางทีพอมันมีอะไรปุ๊บมันไม่ยอมพูดนะฮะ มันไม่ยอมพูดมัวแต่ให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบมาลองเชิงแบบเฮ้อแบบฉันลองเปลี่ยนไปดูซิถ้าเขาแคร์ฉันจริงเขาก็ต้องจำได้สิ ประทานโทษนะ มนุษย์ทุกคนมนุษย์ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น มีอะไรต้องคุยกันตรงๆนะอันนี้คือในกรณีนี้นะ ต้องพูดนะครับต้องพูดออกมาเลยนี่เฮ้ยเธอเปลี่ยนไปนะเฮ้ยคุณเปลี่ยนไปหรือเปล่าทำไมดูไม่ใส่ใจกันเลยต้องคุยครับไม่ใช่มาเล่นแง่เล่นเชิงกัน พอสุดท้ายเป็นไงมันสะสมเป็นความน้อยใจแล้วมันก็ระเบิดตู้มเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันฟิวขาด สุดท้ายก็ต้องแยกทางกัน อันนี้เป็นพลังงานส่วนน้อยนะครับแต่ผมเห็นเหมือนกันคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับหรือฝ่ายเขาอ่ะอันนี้จะโฟกัสที่ฝ่ายเขานะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในใจ หรือมีอะไรบางอย่างปิดซ่อนคุณเอาไว้และคุณไม่ได้รู้ อาจจะหมายถึง ไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยว่ะแต่ว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันก็คือเรื่องของบ้านเล็กบ้านน้อยอะฮะ แชทลับ อะไรแบบนี้หรือทำอะไรลับๆที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีและบางทีคุณจับได้แล้วมันก็โพะแตก อะไรแบบนี้ เลยต้องแยกทางกัน อันนี้เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาใช่ไหมครับเป็นแบบนี้หรือเปล่า อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเป็นสำรับใช้สำรับสีดำนะครับในการเล่าเรื่องว่าแล้วณปัจจุบันนี้คนคนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยครับแล้วเขาจะมีแบบอะไรคอนแทคกับคุณไหมหรือยังไง และสิ่งที่คุณควรทำคุณควรทำอะไรต่อ หวังว่าผมทำรอบนี้จะไม่เหลืองนะ <laughs> ผมละงงเหลืองได้ไง สำหรับเนี่ยผมไม่ค่อยใช้เพราะฉะนั้นเราจะมาเสี่ยงไปด้วยกันเอานะพี่ไพ่สีดำนะเดี๋ยวเรามาลองทำนายดูนะครับ ปัจจุบันเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมลงแต่หัววันเลยนะเพราะว่าเป็นการชดเชยเมื่อวานให้นะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยคลิป Pick a Deck หรือ Pick a Card กันในคืนนี้ต่อไป ถ้าไม่มีเหตุอุบัติเหตุนะอันนี้ผมไม่รับปากนะถ้าไม่มีเหตุอุบัติเหตุแล้วก็ ปัจจุบันนี้เขาเป็นไงบ้างครับ Knight of Moon ครับ8เหรียญ ปัจจุบันนี้นะครับคนคนนี้ก็เดี๋ยวผมเปิดไพ่ทีเดียวได้ไหมอ่ะ Page of Swords Ace of Wands Queen of Swords Judgment อ่ะขยับมาตรงนี้หน่อย เจ็ดดาบ Seven of Swords The Fool Six of Star นะครับหรือ6เหรียญ นะฮะอ่ะ ถามว่าปัจจุบันนี้นะครับคนเก่าหรือคนที่ no contact กันไปแล้วถ้าพลังงานตรงปัจจุบันเขาเป็นยังไงบ้างปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าเขาเองก็อยู่ในจุดที่โฟกัสกับเรื่องของตัวเองแล้วนะฮะดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักหรือไม่ได้สนใจในเรื่องเกี่ยวกับของคุณเท่าไหร่แล้วนะครับหากคุณมีข้อสงสัยว่าคนคนนี้ยังตามส่องยังตามอะไรอยู่ไหมผมมองนะ มีบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นการส่องในสตอรี่หรือการมองในเชิงที่ตั้งใจเท่าไหร่เพราะว่าดูเหมือนว่าคนคนนี้ก็ยังโฟกัสนะครับในหน้าที่ในการงานของตัวเองอยู่เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะหลังจากเลิกคุณไปเขาก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนกันนะครับว่าเขาต้องเผชิญกับปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะครับทั้ง judgment ครับส่วนหนึ่งก็คือผลจากสิ่งที่เขาทำกับคุณไว้ นะ ผมว่าตัวเพื่อนๆเองก็ได้รับนะได้รับเหมือนกันนะฮะได้รับเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกมันเป็นพลังงานโดยรวมนะผมก็จะไม่อ่านเจาะจงซะทีเดียวก็ต้องรับสิ่งที่ตามมา judgment นะครับ2คืออุปสรรคที่มันยังมีตามติดชีวิตอยู่บ้างแต่ว่าทุกวันนี้ The Fool กับ6เหรียญ6เหรียญหรือ6อะไรสักอย่างนี่แหละ ดูเหมือนว่าณปัจจุบันนี้เขาก็เหมือนเขาได้หลุดพ้นจากอะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่มันทุกข์อะไรที่มันแบบแย่ๆออกไปแล้วนะครับตอนนี้เข้าสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะตอนนี้ใต้สำรับขึ้นว่าSeven of Moon ครับ7เหรียญนะครับเขาอยู่ในช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวเขาเหมือนคุณในตอนนี้เลยนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันเหมือนกับค่อยๆจะดีขึ้นเหมือนกันนะหากมีคนตั้งคำถามหากคนสงสัยว่าอ้าวแล้วเขารับผลที่เขาได้ทำเอาไว้ไหมอันนี้คือยืนยันครับ judgment ว่าเขาได้รับแล้วนะได้รับแล้วได้รับในสิ่งที่เขาทำไปแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้มีคนถาม ตั้งหัวข้อนี้มาเหมือนกันนะผมก็จะตอบให้เลยนะว่าเขาได้รับแล้วเช่นกันนะครับแต่ว่าณตอนนี้เหมือนเขาก็ได้รับการหลุดพ้นแล้วล่ะนะเหมือนได้รับการชดใช้ได้รับอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็เข้าสู่จุดของการเริ่มต้น ทำสิ่งดีๆเพราะดูเหมือนว่าคนคนนี้เองเขาก็รู้สึกผิดนะเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะคิดอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเขาก็คิดได้เขาก็สำนึกนะผมก็ขอชื่นชมนะใครทำผิดแล้วกลับตัวกลับใจเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นผมก็ยินดีนะครับก็สนับสนุนกันอย่าไปซ้ำเติมกันเลยเนาะ แต่ถามว่าเขาจะมี contact อะไรกับคุณไหม เดี๋ยวผมดูให้เพิ่มเติมนะเขาจะ contact อะไรคุณเพิ่มเติมไหมครับ อ๋อโอเค Six of Star ผมเข้าใจแล้ว Six of Star น่าจะหมายถึง 6 ถ้วยนะครับแต่ความหมายก็ไม่น่าจะเปลี่ยนกันเท่าไหร่ Seven of Wands Ten of Star ครับ 10 ถ้วย 4 ถ้วย Justice ถามว่าเขาจะ contact อะไรคุณไหมเท่าที่ผมเห็นนะ น่าจะไม่แล้วครับนะครับเพราะดูเหมือนว่าตัวของเขาเนี่ย Seven of Wands Ten of Star เขามีเหมือนกับเขามีเป้าหมายหรือมีสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วในตอนนี้นะครับเขาถ้าเกิดเขามีความรู้สึกแบบกับคุณอยู่จริงๆอะนะเขาคงทำได้แค่เก็บความรู้สึกเอาไว้ฮะแล้วก็ไม่ได้แสดงออกมาเขาคงทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามเวรตามกรรมเอาพูดในภาษาชาวบ้าน justice ให้เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะเพราะว่าผมว่าลึกๆอ่ะคนคนนี้ถ้าเขาทำร้ายคุณมาเยอะเขาก็สำนึกผิดจริงๆนะฮะสำนึกแล้วก็รู้สึกแย่เหมือนกันดังนั้นเขาคงไม่กลับมาแล้วนะต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตดังนั้นก็ขอให้สบายใจได้เพื่อนๆเองนะครับที่ขอหัวข้อนี้มาหรือได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่า นะให้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขเพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะฮะใน Pick a Card เย็นนี้นี่แหละนะครับมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาและเนี่ยจะเป็นหัวข้อที่เราจะทำกันใน Pick a Card ให้คุณไปรอรับตรงนั้นดีกว่านะครับกับคนเก่ากับคน No Contact เท่าที่ดูจากพลังงานในวันนี้ คงไม่ได้มี commitment อะไรกับคุณอีกนานเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้นะอนาคตเป็นสิ่งที่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเราจะทำคลิปอัปเดตกันต่อไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะลงหัววันเลยนะฮะเป็นการชดเชยให้กับเมื่อวานนะที่คลิปมีปัญหาแล้วก็ไม่ได้สามารถลงได้นะครับไม่รู้กันว่าจะมีคนดูมากน้อยแค่ไหนนะเวลานี้นะครับนะก็หวังว่าจะถูกใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขอหัวข้อเกี่ยวกับคนเก่ามานะผมมัดรวมแล้วก็ให้มันจบในคลิปนี้เลยก็หวังว่าจะได้รับคำตอบที่เป็นที่น่าพึงพอใจกันนะฮะอย่างที่ผมบอกไปผมอ่านตามหน้าไพ่อ่านตามจริงไม่มีอวยอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดเห็นยังไงกับพลังงานตรงนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะครับขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับไว้พบเจอกันใหม่นะฮะสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย